อร่อยปะ กินไข่แดงอร่อยปะ ฮะ
อร่อยปะ
อร่อยสิ ไม่ต้องถามหรอก นี่กินไข่แดงบำรุงใช่ กินวันเว้นวันไข่แดง เอ๊ะ อะไรคะ ไม่เหมือนละ เดี๋ยวนี้กวาเรียบร้อย กวาไม่ค่อยด่าแล้วใช่ไหมลูก เออ กวาพูดเพราะพูดเบาๆแล้วใช่ไหมครับ ครับอ่ะ ครับ เดี๋ยวอินทผลัมมากิน กินไข่ไปก่อน อร่อยปะ ไอ้ดำเห่าปะ ได้ดำปะ ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่ได้ล้างโครงเลย พอแล้วเหรอ เก็บไว้กินเหรอ หึ ไหนอะ ไปไหน หนีไหม แห่ ข้างอะไร อันนี้เป็นไร เงียบจัง ฮะ เสียภาพพจน์หมดเลย ภาพพจน์โวยวายอ่ะ ภาพพจน์แตงกวาโวยวาย อันนี้เรียบร้อยแล้ว บอกเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นคนละคนละครับอะไร เงียบ ให้แม่พูดคนเดียวครับ หัวเราะไอ้หมา ไปก่อนนะ งั้นน่ะ ไม่มีอะไรเลย เครียดคุย ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปครับก่อนเลย ไปแล้วนะครับ ครับก่อน ไอ้ตูด บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ก่อนเลย จุ๊บจุ๊บ ครับ ไปแล้วครับ